กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม วันนี้จะขอพูดถึงเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ผมรู้จักเขามาหลายสิบปี เขามีชื่อว่าหนังครับ ผู้ชายวัย 45 ปี มีอาชีพเป็นถึงผู้จัดการอยู่ที่โชว์รูมยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งในภาคตะวันออก หนังเป็นผู้ชายที่หน้าตาหล่อมาก หล่อตั้งแต่วัยรุ่น และตอนที่หนังเรียนอยู่ม.ปลาย เขาก็เป็นผู้ชายที่หน้าตาหล่ออันดับต้นๆของโรงเรียนเลยทีเดียว หากจะถามว่าโรงเรียนนี้ใครหน้าตาหล่อที่สุด ชื่อของหนังเองก็จะอยู่อันดับต้นๆที่คนส่วนใหญ่นึกออก บวกกับบุคลิกที่สุดแสนจะมาดแมน ยิ่งกว่านายแบบมืออาชีพซะอีก เรียกว่า smart and handsome ก็ไม่ผิดครับท่านผู้ฟัง คำพูดคำจาก็สุภาพนอบน้อมอ่อนหวาน มีบรรดาผู้หญิงเยอะแยะมากมายมาผูกจิตสมัครรักใคร่ในตัวของหนัง ซึ่งหนังเองลักษณะภายนอกก็สุดแสนจะสุภาพ แต่ไม่มีใครรู้ครับท่านผู้ฟัง ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังในจิตใจของหนังมันสุดแสนจะลามก เขาเป็นคนที่ลามกมากครับ จนถึงขั้นที่เรียกว่าบ้ากามก็พูดได้เลยทีเดียว เขาพร่าผลาญพรหมจารีของบรรดาผู้หญิงไร้เดียงสาเยอะแยะมากมายยังไม่ดูดำดูดี และไม่เคยเห็นอกเห็นใจในตัวเจ้าหล่อนเลย และบรรดาผู้หญิงที่มาผูกจิตสมัครรักใคร่ในตัวของหนัง จุดจบของพวกเธอทุกคน ก็จะต้องน้ำตาเช็ดหัวเข่าไปตามๆกัน ไม่เว้นแม้แต่เพื่อนร่วมงานของหนัง บางคนก็แอบหลงรักหนัง หนังเองก็รู้ตัวด้วยว่าถูกหลงรักอยู่ และผู้หญิงบางคนก็ทำใจได้ด้วยครับ ว่าถ้าเกิดว่าพวกเจ้าหล่อนหลงรักหนังเข้า ก็จะต้องเสียอกเสียใจ แต่ก็เหมือนกับแมงเม่าบินเข้ากองไฟนั่นแหละครับท่านผู้ฟัง พวกเจ้าหล่อนไม่สนอกสนใจอะไรเลย บางคนก็หวังเพียงแค่จะเชยชมร่างกายของหนังก็เพียงเท่านั้นเอง พี่หนังครับพี่หนัง ว่ายังไงครับน้อง วันเนี้ยตอนเที่ยงอ่ะ พี่หนังได้นัดใครไว้หรือเปล่าคะ ไม่นี่จ๊ะทำไมล่ะจ๊ะ มีอะไรให้พี่รับใช้หรือเปล่าอ่ะ พี่หนังต้องพูดขนาดนี้ด้วยเหรอคะ คือว่ากระต่ายอ่ะอยากจะชวนพี่หนังอ่ะไปกินข้าวกันนะคะ แล้วกระต่ายอยากจะชวนพี่ไปกินที่ไหนอ่ะ แต่ว่าพี่ต้องมีข้อแม้นะจ๊ะเนี่ย ข้อแม้อะไรอ่ะพี่หนัง ถ้าเกิดว่ากระต่ายชวนพี่ไปกินข้าวแล้วอ่ะ มันจะไม่จบเพียงแค่การกินข้าวเท่านั้นนะ พี่จะบอกไว้ให้ นี่พี่หนังอ่ะทำไมพูดอย่างนี้แล้วต้องทำตาเจ้าชู้ด้วยคะ กระต่ายอายเหลือเกินน่ะ จะอายทำไมเล่า แค่มองตาก็รู้ใจ พี่รู้นะว่ากระต่ายแอบชอบพี่ จริงหรือเปล่าวะพี่หนัง พี่รู้ได้ยังไงอ่ะ ก็ตอนที่กระต่ายมาสมัครงาน ตอนนั้นน่ะพี่เป็นคนสัมภาษณ์กระต่ายเอง ทำไมพี่จะไม่รู้ว่า กระต่ายอ่ะใส่เสื้อตัวบางๆเล็กๆรัดรูปมาสมัครงาน พี่อ่ะยังจ้องมองหน้าอกหน้าใจของกระต่ายเลยรู้หรือเปล่า ฮีพี่หนังตาสนเหลือเกินน่ะ แอบมองกระต่ายตั้งแต่ตอนนั้นเลยใช่หรือเปล่าคะคนบ้าคนผีตะเลคนเจ้าชู้ โธ่กระต่ายพี่คิดยังไงพี่ก็พูดไปอย่างนั้นน่ะกระต่ายอย่าหาว่าพี่เจ้าชู้เลยนะครับ พี่เองอ่ะใจลึกๆพี่ก็ พี่ อะไรเหรอคะพี่หนังพี่คิดยังไงกับกระต่ายเหรอคะ พี่ก็ชอบกระต่ายเหมือนกันแต่พี่ไม่กล้าแสดงออกพี่เป็นคนขี้อายนะครับ หีพูดจริงหรือเปล่าวะพี่หนังชอบพูดจายั่วเย้าแบบเนี้ยกับเพื่อนผู้หญิงคนอื่นน่ะกระต่ายบอกตรงๆว่าทุกครั้งที่กระต่ายเห็นน่ะหัวใจกระต่ายห่อเหี่ยวเหลือเกินน่ะกระต่ายหลงรักพี่หนังมาตั้งเนิ่นนานน่ะแต่พี่หนังคุยกับคนอื่นดีๆกระต่ายอ่ะก็พลอยคิดว่าพี่หนังจะไปจีบเขารู้สึกว่าความรักที่กระต่ายอ่ะจะสื่อถึงพี่หนังมันก็ยิ่งห่างไกลออกไปนะคะพี่หนัง โธ่กระต่ายผีเจาะปากให้กระต่ายพูดหรือเปล่าเนี่ย เอาเป็นว่าเที่ยงเนี้ย เราไปกินข้าวกันดีหรือเปล่าจ๊ะ กินข้าวเสร็จแล้วอ่ะกระต่ายต้องทำอะไรกับพี่หนังหรือเปล่าคะ บอกกระต่ายตรงๆก็ได้ แหม พี่ไม่รู้จะพูดยังไงดี เอาเป็นว่า กินข้าวเสร็จ เดี๋ยวเราค่อยตกลงกันอีกทีก็แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดกลับมาช้าเพื่อนในที่ทำงานก็จะนินทาเราสองคนสิคะ ใครจะกล้านินทากระต่ายพี่เป็นถึงผู้จัดการนะเนี่ย โชว์รูมรถแห่งเนี้ยพี่เป็นคนบริหารทั้งหมดทั้งสิ้น เกิดใครกล้ามานินทากระต่ายเข้าพี่จะไล่ออกซะเช็ด โธ่พี่หนังพี่อย่าใจร้ายใจดำสิคะ ก็ได้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเที่ยงเนี้ยเราไปกินข้าวกันก็แล้วกันนะจ๊ะน้องกระต่ายคนสวย ค่ะพี่หนัง หลังจากนั้นถึงตอนเที่ยงกระต่ายคนสวยกับไอ้หนังก็ได้นัดกินข้าวกัน และหลังจากที่กินข้าวกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วไอ้หนังก็ขับรถไฟฟ้าคันหรูพาน้องกระต่ายเข้าไปที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง บรรยากาศเงียบเชียบแอร์เย็นฉ่ำมันช่างสร้างความเย้ายวนใจให้กับคนทั้งคู่เป็นที่สุด และขณะที่เข้าไปในห้อง ไอ้หนังก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงดึงข้อมือของกระต่ายแล้วก็เอาตัวของเธอเข้ามาอยู่ในอ้อมกอดของมันนั่นเอง อุ๊ยพี่หนัง ท่าทางสุภาพขนาดนี้กอดตายทำไมคะ โธ่กระต่าย ก็พี่อะจะลงโทษกระต่ายยังไงเล่า ลงโทษกระต่ายเรื่องอะไรอะกระต่ายทำอะไรผิดเหรอคะ ก็กระต่ายอะชอบพูดจาอ้อล้อทำหน้าตาปั้นจิ้มปั้นเจ๋อทำท่าทางคิคุอาโนเนะอาชาโดะ พี่ทนไม่ไหวเลยสิจ๊ะกระต่าย ทำไมจะลงโทษตายขนาดเนี้ยตายผิดขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่หนัง ถ้าตายผิดขนาดนั้นน่ะ พี่หนังก็ลงโทษกระต่ายให้มันสาแก่ใจพี่หนังเถอะค่ะ โถเอ้ยพี่พูดขนาดนี้ยังจะมาทำหน้าตาอ้อยอิงจะมาทำเป็นเสียงละห้อยโหยหาแบบนี้ อย่าหาว่าพี่ไม่เตือนนะจ๊ะกระต่าย จ้ะพี่หนัง และหลังจากที่ไอ้หนังกับน้องกระต่ายคนสวยพูดจาอ้อล้อกันอยู่เพียงแค่พักเดียว รวบรัดตัดตอนเลยนะครับท่านผู้ฟังไอ้หนังก็ระดมจูบไปทั่วใบหน้าของน้องกระต่าย และไอ้หนังก็บรรจงถอดเสื้อผ้าของน้องกระต่ายออกทีละชิ้นทีละชิ้นจนน้องกระต่ายอยู่ในสภาพร่างกายเปลือยเปล่าล่อนจ้อน หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ทำอะไรอย่างว่ากันครับ และหลังจากเสร็จกิจเป็นครั้งที่หนึ่งรู้สึกว่าน้องกระต่ายคนสวยจะติดอกติดใจรสชาติในรสรักที่ไอ้หนังมอบให้เธออย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว พี่หนังคะ ว่าไงจ๊ะน้องกระต่ายคนสวย พี่หนังอย่าเอาเรื่องเนี้ยไปเล่าให้ใครฟังนะคะกระต่ายอายเขาว่า โธ่อายทำไมกระต่าย ก็กระต่ายมีผัวแล้วว่าถ้าเกิดว่าคนอื่นเขารู้เอาเรื่องราวของเราไปเล่าให้ผัวกระต่ายรู้ว่า กระต่ายจะทำยังไงอ่ะจะต้องโดนนักแข้งผัวนะสิคะ โธ่กระต่ายมีผัวแล้วทำไมถึงไม่ยอมบอกพี่อ่ะ ก็ไม่ยอมบอกเลยสิถ้าเกิดกระต่ายบอกพี่หนังไปอ่ะพี่หนังก็ไม่สนใจในตัวกระต่ายแล้วแบบเนี้ยกระต่ายจะได้แอปแป้พี่หนังเหรอคะ ฮะ ถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่ากระต่ายหวังเพียงแค่เรือนร่างที่สวยงามและ smart ของพี่เท่านั้นเองใช่หรือเปล่าโธ่แอปแป้ปฏิกียูริตัสปฏิแก๊สเราถูกหลอกฟันเหรอเนี่ย ใช่ค่ะพี่หนังกระต่ายขอโทษนะคะ กระต่ายไม่กล้าบอกพี่กระต่ายอ่ะอยากจะซวบพี่มาตั้งนานแล้วว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดี โถกระต่ายไม่น่าหลอกพี่เลย ขอโทษนะคะพี่หนังพี่หนังคะ ว่าไงอ่ะ กระต่ายทำกับพี่ขนาดนี้แล้วอ่ะยังจะมาพูดทำเสียงอ้อยอิงกับพี่แบบนี้อีกเหรอเดี๋ยวก็ถูกพี่ลงโทษอีกหรอก ลงโทษสิคะพี่หนังลงโทษกระต่ายอีกสักครั้งให้มันสาแก่ใจพี่หนังเถอะค่ะ อย่าหาว่าพี่ไม่เตือนนะจ๊ะกระต่าย ค่ะพี่หนัง และหลังจากที่ไอ้หนังกับน้องกระต่ายคนสวย หัวร่อต่อกระซิกคิกคักคิกคักกันอยู่ครู่เดียว ทั้งคู่ก็เริ่มบทรักบทที่สองจนได้ และหลังจากที่ทั้งคู่เสร็จกิจไอ้หนังก็พาน้องกระต่ายมาส่งที่ที่ทำงาน และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาน้องกระต่ายกับไอ้หนังก็ไม่เคยติดต่อและไม่เคยสานสัมพันธ์กันอีกเลยหรือว่าบทรักที่คนทั้งคู่ได้กระทำกันลงไปมันจะเป็นเพียงแค่เกมกีฬาเท่านั้นก็ไม่อาจจะทราบได้จริงๆครับท่านผู้ฟัง และหลังจากนั้นเวลาก็ล่วงเลยผ่านไป จากวันก็กลายเป็นเดือน จากเดือนก็เคลื่อนกลายเป็นปี พฤติกรรมของไอ้หนัง มันก็ยังไม่เคยส่างซาลงเลย หากว่าไอ้หนังผูกจิตสมัครรักใคร่ผู้หญิงคนไหน ไอ้หนังก็จะต้องพร่าผลาญพรหมจารีของเจ้าหล่อนทุกรายไป ช่างน่าสงสารจริงๆนะครับ ผู้หญิงบางคนอาจจะเพียงต้องการเรือนร่างของไอ้หนัง ก็ถือว่าแล้วไป แต่สำหรับผู้หญิงบางคนที่หลงรักไอ้หนังจริงๆ ไอ้หนังก็กลับทำร้ายทำลายหัวใจของพวกหล่อน ช่างน่าสงสารจริงๆครับท่านผู้ฟัง และในที่ทำงานของไอ้หนังก็มีเพื่อนรุ่นน้องของไอ้หนังคนหนึ่งมันชื่อว่าไอ้บอย ไอ้บอยคนนี้เป็นเด็กที่อยู่ข้างตัวไอ้หนัง คอยติดสอยห้อยตาม คอยประจบประแจงไอ้หนัง หวังเพียงเพื่อไอ้หนังจะเลื่อนตำแหน่งให้นั่นเอง พี่หนังครับพี่หนัง ว่าไงบอย พี่หนัง ผมมันมีเรื่องอยากจะปรึกษาพี่หนังอ่ะ อยากจะรู้ความลับ อยากจะรู้ทีเด็ด อยากจะรู้เคล็ดลับพี่หนังอะครับ เรื่องอะไรอะบอย อยู่ดีๆก็จั่วหัวมาแบบนี้ พี่วางตัวไม่ถูกนะเนี่ย บอยอยากจะคุยกับพี่เรื่องอะไรอะ พี่หนัง พี่ทำยังไงผู้หญิงอะถึงมาหลงรักใคร่ชอบพอพี่ได้ขนาดนี้ครับ เฮ้ย บอย บอยตาบอดหรือเปล่าเนี่ย ฮะ อะไรครับพี่หนัง โถบอย ก็พี่หล่อขนาดนี้ ดูสิ หุ่นของพี่อะ smart and handsome หล่อ หุ่นดีกับนายแบบ แถมคำพูดคำจาของพี่ก็สุดแสนจะอ่อนหวาน ผู้หญิงที่ไหนจะทนได้ละบอย จริงด้วยครับพี่หนัง พี่หนังสุดยอดจริง ๆ เลยนะครับ ตั้งแต่ผมมาเกิดมาเป็นคนน่ะ ผมเพิ่งเคยเห็นพี่หนังนี่แหละครับ ที่สุดยอดขนาดนี้ บอกตรงๆเลยว่า ดาราที่หล่อๆหลายๆคนน่ะ โดมปกรณ์ลำอนันดา เต๋าสมชาย มอสณเดชน์แล้วก็ดาราหล่อๆอีกหลายๆคนน่ะ สู้พี่ไม่ได้เลยนะครับ มันก็ต้องอย่างนั้นสิบอย พี่อ่ะบอกตรงๆนะ ถ้าเกิดว่าพี่ไม่เอาดีทางด้านเป็นผู้จัดการเนี่ย พี่ไปเล่นหนัง ป่านนี้พี่ก็คงเป็นพระเอก เป็นดาวค้างฟ้าไปแล้ว ดาราคนอื่นตกยุคเป็นพ่อเป็นแม่ พี่อายุ 45 พี่ก็ยังต้องเป็นพระเอก เชื่อพี่หรือเปล่าละบอย ครับพี่หนัง พี่สุดยอดจริงๆนะครับ แล้วว่าแต่ว่าพี่หนังจะสอนผมได้หรือเปล่าครับเนี่ย มันจะสอนได้ยังไงอะบอย ไอ้ของแบบนี้มันสอนกันไม่ได้ พี่หล่อมาตั้งนานแล้ว หล่อมาตั้งแต่เด็กๆ ยิ่งตอนวัยรุ่นพี่นี่สุดๆ เฮ้โห ผู้หญิงมาถุยน้ำลายใส่หัวกระไดบ้านพี่เหรอครับ บ้าหรือเปล่าวะบอยแอปแป้ ฮะ จะมาถุยน้ำลายอะไรใส่บ้านพี่อะผู้หญิงเดินผ่าน พอเห็นพี่แล้วทนไม่ไหว น้ำเจ้าหล่อนก็เดิน หล่นเลี่ยลาดมาลดหัวกระไดบ้านพี่ยังไงเล่า รู้หรือเปล่าคำว่าน้ำเดินน่ะแอปแป้ โหสุดยอดเลยอะพี่หนัง พี่นี่เป็นไอดอลของผมเลยนะครับ เฮ้ยไอดอลหรือเปล่าบอย ใช่ครับ พี่หนังไอดอลครับพี่ ค่อยๆศึกษา แล้วก็เรียนรู้ไป แต่ว่าถ้าอยากจะก๊อปปี้พี่ให้ได้ 100% น่ะ บอยทำไม่ได้อะ ถ้าสัก 5% 6% มันคงพอจะถูไถได้อะ ครับ พี่หนังครับ พี่หนัง วันเนี้ยมีผู้หญิงคนหนึ่งมาสมัครงานนะครับพี่ อยู่ฝ่ายขาย สวยจริงๆครับพี่ หน้าอกหน้าใจนี่ใหญ่บึบบับเลยอะสะโพกนี่ผาย เอวนี่กิ่วนิดเดียวเองอะ ผมอะเห็นปุ๊บผมก็น้ำเดินอย่างที่พี่พูดเลยครับ มันถ้าสวยขนาดนี้ทำไมบอยถึงไม่จีบล่ะ แล้วบอยมาบอกพี่อย่างนี้ ถ้าเกิดว่าวันดีคืนดีเจ้าหล่อนเห็นหน้าพี่ ก็ต้องเกิดหลงรักกันสิบอย โธ่พี่หนังครับ ผมแอบชอบเขาแล้วอะพี่อย่าทำอะไรเลยนะครับ ไม่ได้ ก็เขายังไม่ใช่เป็นแฟนบอยนี่ บอย แข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งได้ แต่แข่งความหล่อแข่งความมีเสน่ห์ แข่งความน่าลุ่มหลง บอยแข่งพี่ไม่ได้อะ ครับพี่ ถ้าอย่างนั้นก็แล้วแต่พี่เลยก็แล้วกันครับ และหลังจากนั้นเวลาผ่านไปเพียงแค่ไม่นาน ไอ้หนังก็ต้องเจอกับสาวเจ้าเข้าจนได้ ผู้หญิงคนนั้นมีชื่อว่านกน้อยครับ นกน้อย พนักงานใหม่ฝ่ายการตลาด สูงประมาณ 165 เห็นจะได้ หน้าอกนี่ไม่น่าจะต่ำกว่า 38 นิ้ว เอวน่าจะ 24 สะโพกก็คงจะไม่เกิน 36 กำลังสวยหุ่นเช้งกระเดะทีเดียว และทันทีที่ไอ้หนังได้เจอเข้ากับนกน้อย ไอ้หนังก็เกิดผูกจิตสมัครรักใคร่นกน้อยขึ้นมาทันที ความเจ้าชู้ดั่งหมาป่าจ้องกินลูกแกะหมดสิ้นไปโดยปริยาย ไอ้หนังจ้องมองนกน้อยด้วยสายตาที่อ่อนหวาน หรือว่าไอ้หนังจะมีความรักก็ไม่อาจจะทราบได้นะครับผู้ฟัง สวัสดีครับน้อง น้องชื่ออะไรครับเนี่ย หนูชื่อนกน้อยครับพี่ แล้วทำงานอยู่ฝ่ายไหนครับเนี่ย หนูอยู่ฝ่ายขายค่ะ ฝ่ายขายนี่ก็ดีนะ ได้พนักงานใหม่ บุคลิกหน้าตาดีอย่างนกน้อยมาทำงานเนี่ย ต่อไปพี่เชื่อเหลือเกินครับว่า ยอดขายรถคงจะพุ่งกระฉูดรูดชิ่งอย่างแน่นอนเลยทีเดียวอะ อุ๊ย ชมเกินไปนะคะพี่ แล้วพี่ชื่ออะไรคะเนี่ย พี่ชื่อหนังครับ เป็นผู้จัดการที่นี่ ฮะ พี่หนังเป็นผู้จัดการเหรอคะ ใช่ครับนกน้อย และถ้าเกิดว่านกน้อยต้องการอะไร สงสัยอะไร ไม่เข้าใจอะไร อยากจะหาที่ปรึกษา แล้วรู้สึกว่าไม่มีใครสามารถให้คำปรึกษานกน้อยได้ พี่ยินดีนะครับ มาหาพี่ตอนไหนก็ได้ ตี 1 ตี 2เอ้ย ไม่ใช่ 5 โมง 6 โมงเย็น ถ้าเกิดมีเวลา ก็พี่ยินดีนะครับ แล้วพี่หนังมีครอบครัวหรือยังอ่ะ ก็ยังนะสิครับ ถามทำไม เมียพี่ตายแล้วครับ ถูกรถชนตายเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง อุ๊ย น่าสงสารจริงๆนะคะพี่หนังเนี่ย ใช่หรอครับพี่น่าสงสารเหลือเกินนกน้อย แต่ว่าคนอย่างพี่อะ ทำไมล่ะคะพี่หนัง อยู่ดีๆพี่หนังก็สายตาเศร้าลงมาเลย น่าสงสารเหลือเกินนะคะ หลังจากที่เมียพี่ตายไป พี่ก็เหมือนกับนกไร้รัง พี่ก็เหมือนกับคนจรหมอนหมิ่น พี่กินไม่ได้นอนไม่หลับ ทุกๆวันพี่เศร้าโศกเสียใจถึงขั้นนั่งร้องไห้ ร้องไห้แต่เพียงลำพัง ไม่เคยมีใครปลอบใจพี่เลยสักคนหนึ่ง พี่เป็นคนอาภัพนะครับนกน้อย ตายแอปแป้ปฏิกียูริตัสปฏิแกต น่าสงสารจริงๆนะคะพี่หนัง ก็ใช่นะสิครับ ไม่รู้ว่าจะมีใครใจดี มาเยียวยาแผลใจพี่ได้บ้างหรือเปล่า โอ้ อาภัพจริงๆครับ ผู้ชายที่เกิดวันอังคารอย่างพี่ น่าสงสารจังเลยครับพี่หนัง ถ้าแบบเนี้ยมีอะไรที่นกน้อยพอจะช่วยพี่หนังได้บ้างหรือเปล่าคะ ถ้าอย่างนั้นเย็นนี้ เราไปหาที่ดินเหนียวเอ้ยไม่ใช่ไปหาที่ดินเนอร์กันดีหรือเปล่าครับนกน้อย ค่ะพี่หนัง ถ้าเกิดว่านกน้อยจะสามารถเยียวยาหรือรักษาแผลใจให้พี่ได้ นกน้อยก็ยินดีทำนกน้อยจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน แล้วความรักที่งดงามจะคืนกลับมานะคะพี่หนัง ครับนกน้อย พี่จะไว้ใจและศรัทธา ความรักจะดีในไม่ช้าขอเพียงแค่ แค่อะไรคะพี่หนัง ทำไมพี่หนังทำตาอย่างนั้นน่ะ ก็เพียงแค่ เรารักกันยังไงครับนกน้อยอุ๊ย อยู่ดีๆก็บอกรักเฉยเลยพี่หนังอะ พี่ต้องขอโทษนกน้อยด้วยนะครับ ขอโทษทำไมอะ ขอโทษที่พี่ไม่สามารถจะกลืนเก็บความรู้สึกที่มีต่อนกน้อยได้ โธ่เอ้ยบ้าจริงๆทำไมพี่ถึงบอกรักนกน้อยไปได้โธ่ ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่หนังเปิดเผยความในใจให้นกน้อยรู้นกน้อยก็ดีใจนะคะ อย่างน้อยๆนกน้อยจะได้รู้ว่าพี่หนังคิดยังไง ครับนกน้อย แล้วนกน้อยพอจะให้โอกาสพี่ได้บ้างหรือเปล่า ได้ค่ะพี่หนัง ถ้าอย่างนั้นเย็นเนี้ยเราไปดินเหนียวเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไปดินเนอร์กันจากนั้นอย่างอื่นก็ค่อยว่ากันค่อยให้หัวใจพาไปก็แล้วกันนะคะ จ้ะนกน้อย และหลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปถึง6 โมงเย็นไอ้หนังก็ขับรถไฟฟ้าสุดหรูคันงามของมันรับนกน้อยไปดินเหนียวเอ้ยไม่ใช่ไปดินเนอร์ที่ภัตตาคารสุดหรูนกน้อยอยากจะกินอะไร ไอ้หนังสั่งให้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง หลังจากที่ดินเนอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ไอ้หนังก็ถือวิสาสะ พานกน้อยไปจอดอยู่ที่รีสอร์ทคู่ใจของมัน ที่ที่มันเคยใช้บริการอยู่เป็นประจำ เพราะขณะนั้นไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุผลกลใด นกน้อยขึ้นรถเสร็จ เธอก็หลับเป็นตาย ไอ้หนังพยายามจะสะกิดให้นกน้อยตื่น นกน้อยก็หลับอย่างไม่รู้ตื่นรู้ฝัน หลับจนถึงรีสอร์ทดังกล่าวนั่นเอง และหลังจากที่ถึงรีสอร์ทนกน้อยก็ลืมตาตื่นขึ้นมา อุ้ยพี่หนัง พี่หนังพานกน้อยมาที่นี่ทำไมคะ ก็พี่ขอโทษก็แล้วกันนะ เพียงแต่ว่าอยู่ดีๆฝนก็ตกหนักอ่ะ พี่สายตาสั้นน่ะ แว่นพี่ไม่รู้ว่าหายไปไหนอ่ะ พี่ก็เลย ขอโทษนะ พี่ก็เลยพานกน้อยมาที่เนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าอย่างนั้นหลบฝนเสร็จแล้วฝนซาแล้วค่อยกลับก็แล้วกันนะคะ จ้ะ นกน้อย และหลังจากที่นกน้อยเดินเข้าไปในรีสอร์ท ไอ้หนัง จากคนแสนสุภาพเรียบร้อย มันก็กลับกลายร่างเป็นหมาป่าเจ้าเล่ห์เหมือนเดิม ไอ้หนังตะครุบไปที่เรือนร่างของนกน้อย นกน้อยก็สั่นเทา ดูแล้วเธอช่างไร้เดียงสาจริงๆ น่าสงสารด้วย ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าคนจิตใจดีงามอย่างนกน้อย จะต้องมาตกอยู่ในกรงเล็บหมาป่าบ้าสวาทอย่างไอ้หนัง และสุดท้ายรวบรัดตัดตอนเลยครับท่านผู้ฟัง นกน้อยก็ต้องกลายเป็นของไอ้หนังไปโดยปริยาย และหลังจากที่เสร็จกิจเป็นครั้งที่หนึ่ง ไอ้หนังก็ติดอกติดใจในรสรักของนกน้อยมาก มันบรรเลงเพลงรักเข้าใส่เรือนร่างของนกน้อยถึง3 ครั้งด้วยกัน น่าสงสารนกน้อยจริงๆ ไม่ว่าเธอจะพยายามอ้อนวอนไอ้หนังสักเพียงใดก็ตาม มันก็ไม่ยอมเมตตาปราณีนกน้อยเลย เรือนร่างของนกน้อยมันช่างหอมหวาน เกินกว่าที่ไอ้หนังจะปล่อยให้พ้นเงื้อมือมันไปได้นั่นเอง และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ไอ้หนังก็เปลี่ยนแปลงไปจนได้ครับท่านผู้ฟัง จากไอ้หนังที่เคยเจ้าชู้ประตูดิน ตอนนี้มันละทิ้งเขี้ยวเล็บจนหมดสิ้น มันผูกจิตสมัครรักใคร่แต่เพียงนกน้อยแต่เพียงผู้เดียว นกน้อยเธออยากจะได้อะไร ไอ้หนังก็จะหาให้ รวมถึงหน้าที่การงานและขั้นเงินเดือนของนกน้อย ก็พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว จะไม่เร็วได้ยังไงล่ะครับ ก็ไอ้หนังเล่นไต่เต้าเธออยู่ทุกวัน แถมมันยังไต่เต้าเธอวันละหลายๆ ครั้งอีกด้วย จนเมื่อเวลาได้ล่วงเลยผ่านไป รู้สึกว่าความรักที่ไอ้หนังมีต่อนกน้อย มันจะเอ่อล้นมาจนเต็มหัวใจของมัน ไอ้หนังอดรนทนไม่ไหวครับท่านผู้ฟัง จึงได้เปิดเผยความในใจทั้งหมดให้นกน้อยรู้ เรื่องความรัก นกน้อยก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าไอ้หนังรักเธอ แต่เรื่องที่ไอ้หนังจะบอกนกน้อยต่อไปนี้ มันอยู่เหนือความคาดหมายของนกน้อยอย่างสิ้นเชิง นกน้อยครับ ค่ะพี่หนัง อะไรเหรอคะ จะพานกน้อยไปซวบอีกใช่หรือเปล่าคะเนี่ย ใช่ ไอเรื่องซวบเนี่ยพี่ซวบอยู่แล้ว แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่พี่อยากจะบอกนกน้อยนะครับ อะไรอะพี่หนัง คือว่าเราก็ทำไมอะพี่หนัง เราก็ซวบทเวลเวลกันมาตั้งเนิ่นนานแล้วเนี่ย พี่อะรักนกน้อยนะครับ นกน้อยรู้หรือเปล่า ก็รู้พี่หนังก็บอกตั้งบ่อยว่ารักนกน้อยเนี่ย นกน้อยครับ พี่รักนกน้อยเหลือเกินน่ะ พี่อะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อนกน้อย นกน้อยรู้หรือเปล่า ค่ะ มีคนเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนพี่หนังเจ้าชู้ เพิ่งมาเลิกเจ้าชู้ ตอนที่ได้นกน้อยนี่เองใช่หรือเปล่าคะ ใช่ครับนกน้อย นกน้อยครับ พี่รักนกน้อยเหลือเกิน นกน้อยแต่งงานกับพี่นะครับ อุ๊ยไว้แอปแป้ปฏิกียูริตัสปฏิแกตขอแต่งงานวาสั้นนะครับนกน้อย แต่งงานกับพี่นะครับ พี่หนังแหมนกน้อยมีอะไรจะบอกอะอะไรครับนกน้อยทำไมอะหรือว่านกน้อยจะปฏิเสธพี่ จะปฏิเสธความรักที่หมดหัวใจของพี่ไปโดยไร้เยื่อใยเหรอครับ นกน้อย ไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่หนัง เรายังสามารถคบหาดูใจกันแบบนี้ได้เรื่อยไปอะเพียงแต่ว่าอะไรครับ นกน้อยมีผัวแล้วสิฮะนกน้อยมีผัวแล้วทำไมถึงไม่ยอมบอกพี่ มีหน้าล่ะกลางค่ำกลางคืนพี่โทรไปไม่เคยติดเลย อยู่กับผัวนี่เองใช่หรือเปล่าครับ ใช่ นกน้อยอยู่กับผัวค่ะโธ่เลิกกับผัวได้ไหมครับ เลิกกับผัวแล้วมาเอากับพี่นะครับ นกน้อย give me please no no ครับพี่หนัง นกน้อยทำไม่ได้อะผัวนกน้อยดีกับนกน้อยเหลือเกินอะอีกอย่างหนึ่งนกน้อยก็สัญญากับตัวเองแล้วว่านกน้อยจะรักผัวคนเดียว แล้วพี่ล่ะนกน้อย นกน้อยจะให้พี่อยู่ตำแหน่งไหนล่ะครับ ก็เราสองคนก็อยู่ตำแหน่งนี้ อยู่แบบนี้ไปก็มีความสุขไม่ใช่เหรอครับพี่หนัง โถนกน้อย พี่เป็นชู้ใช่หรือเปล่าครับเนี่ย ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ชู้ พี่ดีกว่านั้นครับพี่หนัง ถ้าดีกว่าชู้ พี่เป็นอะไรเหรอครับ ก็เป็นคู่ซ้อมยังไงล่ะครับพี่หนัง โธ่แอปแป้แอปแป้ปฏิกี ผู้ชายอย่างไอ้หนัง ผู้ชายที่ผู้หญิงทวินหา โธ่สุดท้ายกลายเป็นแค่คู่ซ้อมหรือเนี่ย ใช่หรือเปล่านกน้อย ค่ะพี่หนังเป็นได้แค่นั้น พี่หนังเป็นได้หรือเปล่าคะ ก็ได้ พี่รักนกน้อยเหลือเกินน่ะ พี่จะรอ รอจนกว่านกน้อยจะเลิกกับผัว แล้วมาเอาพี่ ในระหว่างที่ยังไม่เลิกกับผัว พี่ยินดีเป็นคู่ซ้อมของนกน้อยตลอดไปครับ ค่ะพี่หนัง นกน้อยขอบคุณพี่หนังมากๆนะคะที่เข้าใจนะคะยอดรัก มา เดี๋ยวนกน้อยจะจัดให้อีกหนึ่งดอกแจ่มๆนะคะ จ้ะนกน้อย และจากนั้นเป็นต้นมาไอ้หนังก็เฝ้ารอ มันรอว่าเมื่อไหร่นกน้อยจะเลิกกับผัวสักที แต่เนิ่นนานหลายปีผ่านไป นกน้อยก็ยังไม่เลิกกับผัวสักที แถมรักกันมากขึ้นกว่าเดิมด้วย ฐานะหน้าที่การงานของนกน้อย ตอนนี้ก็เป็นผู้จัดการไม่แตกต่างจากไอ้หนังเลย ไอ้หนังก็ได้แต่กลืนเก็บความชอกช้ำระกำใจเอาไว้ ไม่กล้าบอกกล่าวให้ใครรู้ นิสัยเจ้าชู้ไอ้หนังก็เลิก เลิกโดยที่มีนกน้อยเป็นธงชัย แต่ธงชัยของนกน้อยนั้นก็ถูกผัวของเจ้าหล่อนปักอยู่ แล้วก็ปักอยู่เนิ่นนานหลายปีแล้วด้วย ไม่มีทีท่าว่าจะเลิกง่ายๆอีกต่างหาก ไอ้หนังจึงได้เพียงแค่เก็บความชอกช้ำระกำใจ ไม่สามารถครอบครองหัวใจของนกน้อยได้ทำได้เพียงแค่เป็นคู่ซ้อมที่อยู่ข้างๆหัวใจของนกน้อยแต่เพียงเท่านั้น เพราะสี่ห้องหัวใจของนกน้อย มีผัวของเธอครอบครองอยู่ ไอ้หนังจึงได้แต่เพียงเฝ้ารอ ด้วยหัวใจที่ชอกช้ำต่อไปครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ